คนขับรถยนต์เกิน 7 ปีขึ้นไปมีเฮค่ะ เพราะสามารถชำระภาษีและต่อทะเบียนออนไลน์ได้ที่บ้านไม่ต้องไปขนส่งแล้วค่ะ รถยนต์ที่มีอายุเกิน 7 ปี รวมถึงมอเตอร์ไซค์ที่มีอายุเกิน 5 ปีนะคะ ตอนนี้กรมขนส่งทางบกอนุญาตให้ชำระภาษีแล้วก็ต่อทะเบียนออนไลน์ทางบ้าน โดยไม่ต้องไปขนส่งแล้วนะคะ ง่ายๆเลย แต่ว่าต้องมีการตรวจตรอก่อน โดยวิธีการชำระภาษีและต่อทะเบียนออนไลน์ทำได้ง่าย ๆ ดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ ต้องตรวจสภาพรถที่ตรอให้เรียบร้อยก่อนค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ เข้าเว็บไซต์กรมขนส่งทางบกที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะแนบลิงก์ให้ที่คอมเมนต์ให้ด้วยค่ะ เมื่อเข้าไปแล้วค่ะ ข้อที่ 3 คลิกลงทะเบียนสมาชิกใหม่ค่ะ โดยใช้แค่บัตรประชาชนนะคะ ก็คือเลขบัตรประชาชนนั่นเอง รวมถึงตั้งรหัสผ่านแล้วก็เข้าในระบบได้ทันทีเลยค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ คลิกที่หัวข้อชำระภาษีประจำปีผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ จากนั้นก็กรอกข้อมูลของเราเลย แล้วก็กดลงทะเบียนได้เลย ข้อที่ 5 ค่ะ จะมีปุ่มยืนยันการชำระภาษีแล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นจะ pop up ขึ้นมาเป็นหน้าให้กรอกที่อยู่ของเรา แล้วก็กรอกได้เลยค่ะ ว่าอยากให้ส่งเอกสารไปที่ที่อยู่ไหนค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ กดยืนยันการชำระเงินได้เลยค่ะ จะมีวิธีในการเลือกชำระเงินได้ถึง 3 แบบด้วยกันค่ะ แบบที่ 1ชำระผ่านธนาคารค่ะ แบบที่ 2ชำระผ่านบัตรเครดิตหรือว่าเดบิต และแบบที่ 3ชำระผ่านเคาน์เตอร์บริการนั่นเอง ข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายง่ายสุดๆเลยค่ะ รอรับเอกสารที่บ้านได้เลย คุณสามารถเช็ค status การจัดส่งเอกสารได้ที่เว็บไซต์เดิมได้เลยนะคะ เผื่อขั้นตอนการยื่นเอกสารต่างๆ มีปัญหาคุณจะได้สามารถแก้ไขได้ค่ะ ใครลองกันแล้วมาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ